Roblox ตอนนี้ครับสามารถเชื่อมกับ Discord ได้แล้ว แล้วก็ตัวของเกมอย่าง Roblox High School ครับ เกมเก่าครับใน Roblox กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากปิดไปนะครับเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วก็ข่าวครับที่ Roblox เตรียมเพิ่มระบบการแบน ไอ ดี ไก่ครับภายในเกมต่างๆครับ ซึ่งข่าวเหล่านี้ครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามได้นะครับในคลิปวันนี้นะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับ ยู จี ซี Item ครับลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะ มาที่เรื่องแรกวันนี้ครับ เรื่องแรกวันนี้ครับ เกี่ยวข้องกับตัวของ Discord ผมเชื่อว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูคลิปนี้น่าจะใช้ Discord นะครับ เป็นหลักกัน ซึ่งตัวของ Roblox ครับ ถ้าใครตามข่าวจะทราบดีว่าแกเนี่ยเปิดตัวของ Guild นะครับ เป็นหนึ่งในแอปที่คล้ายกับ Discord ซึ่งหลายคนก็เกรงกลัวว่า Roblox ครับ จะไม่มีระบบเชื่อมครับกับ Discord ซะแล้ว แต่ว่าสุดท้ายครับ ทาง Roblox เนี่ยก็มีการปล่อยนะครับ ระบบการเชื่อมกับ Discord แล้วนะครับ ซึ่งคุณนะครับสามารถเชื่อมครับได้ตอนนี้นะครับ ผ่านตัวของหน้าตั้งค่านะครับของ Discord สามารถเชื่อมต่อกับตัวของแอป Roblox ได้นะครับ ใครที่สนใจก็ไปเชื่อมต่อกันได้ครับ จะมีการขึ้นนะครับตัวของข้อมูล Roblox บนหน้าโปรไฟล์ของ Discord ด้วยนะครับ มาที่เรื่องต่อไปครับ เรื่องนี้ครับเป็นหนึ่งในอัปเดตที่ผมเชื่อว่าตั้งแต่ตอนประกาศมาเนี่ย คนนั่งรอกันนานมากนะครับ กับฟีเจอร์ครับของการขยับครับ Accessory ทั้งการหมุน การปรับสเกล แล้วก็การปรับครับ Position ซึ่งตัวของระบบนี้ครับมันจะมาแล้วนะครับ แต่ว่าที่สปอยมาเนี่ยมาผ่านตัวของโค้ดนะครับ ซึ่งทางตัวของ Twitter ครับ Bloxy News ครับ ได้โชว์ภาพนะครับ ตัวของโค้ดครับ ที่มาจาก Twitter ของ Maximum เอ ดี เอช ดี ที่เขาครับแชร์ภาพนะครับ เป็นตัวของโค้ดครับ สคริปต์ Roblox ที่ Roblox เนี่ยเตรียมเพิ่มเข้ามานะครับ หนึ่งในนั้นครับคือสคริปต์นะครับของการปรับนะครับ Position นะครับของ Accessory ซึ่งตรงเนี้ยคือผมไม่ชัวร์ว่ามาตอนไหนนะ คือมันก็ไม่มีการประกาศชัดเจนครับ จากข้อมูลที่ Roblox แกประกาศมาช่วงแรกเนี่ยเขาบอกว่าอัปเดตเนี้ยจะมาประมาณช่วงกลางปีนะครับ ปีนี้ไม่เกินช่วงปลายปี แต่ว่านี่ก็เดือนมิถุนายนนะครับ จะกรกฎาคมและตัวของฟีเจอร์นี้ครับ ก็ไม่มาใน Roblox สักทีหนึ่งนะ ไม่ชัวร์ว่าจะมาตอนไหนนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะไกลอะครับ น่าจะไม่เกินปีนี้เนี่ยแหละนะ แต่ว่าเดือนไหนครับ อันนี้ยังไม่ทราบ ถ้ามาภายในเดือนหน้าได้เนี่ยจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมนั่งรอเหมือนกันกับฟีเจอร์ตัวนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนครับ อยากใช้ฟีเจอร์นี้แน่นอนครับในเกม Roblox นะ มาที่ข่าวต่อไปครับ ข่าวต่อไปครับก็ยังอยู่กับ Twitter ของ Bloxy News นะครับที่ออกมาแชร์ข่าวครับจาก Dev Forum นะครับ ซึ่งอัปเดตนี้ครับเกี่ยวข้องกับภาพ คือผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะในเกม ซึ่งแต่เดิมครับภาพใน Roblox เนี่ยมันมีความคมชัดนะครับหรือสเกลสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่ง เค ทาง Roblox ครับเตรียมจะอัปเดตนะครับตัวของความคมชัดภาพครับจาก หนึ่ง เค ครับกลายเป็น แปด เค โอ้โห เอาเครื่องระเบิดไปเลยนะตอนเนี้ย คือแค่ตอนเนี้ยผมยังเล่น YouTube ประมาณ โฟร์ เค ไม่ไหวนะครับ อันนี้ภาพ แปด เค นะ คือมันเป็นหนึ่งในระบบที่น่าจะมีประโยชน์นะครับกับเกมที่เน้นความสวยงาม แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกเกมจะใช้นะครับกับฟีเจอร์นี้นะ อันนี้ใครที่ใช้ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณสามารถอัพภาพ แปด เค ได้แล้วนะครับในเกมนะ มาที่ข่าวต่อไปครับ ข่าวนี้ครับเกี่ยวข้องกับเกมอย่าง Roblox High School คือ Roblox High School ครับ มันมีทั้งหมด สอง ภาคนะครับ คือภาค Original กับภาค สอง ภาค สอง เนี่ยตอนเนี้ยตัวเกมก็ปล่อยทิ้งแล้วนะครับ คือคนสร้างเกมไม่ได้พัฒนาต่อ อันนี้ผมขอบอกอย่างหนึ่งว่าอย่าสับสนนะครับ Robloxian High School กับ Roblox High School ไม่ใช่เกมเดียวกันนะ ซึ่งตัวของคนสร้าง Roblox High School ครับ อย่าง Childering ครับ ก็มีการประกาศปิดเกม Roblox High School นะครับ เวอร์ชันคลาสสิกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นข่าวที่แย่มากนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมนึงที่ผมก็เคยแตะมาก่อน เป็นเกมหนึ่งที่ก็เก่าครับ พอสมควรครับใน Roblox แต่ว่าโดนปิดไปครับ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ย คือระบบมันเก่ามากอะ่ะ เออ หลายอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ Roblox เดี๋ยวนี้นะครับ โอ้โห สมัยใหม่เกิน ตัวเกมอยู่ไม่ไหว ซึ่งล่าสุดครับ คนสร้างเกมอย่าง Childering ครับ ก็มีการประกาศนะครับ ครบรอบ สิบ ปีครับ ของ Roblox High School เวอร์ชันเก่า ซึ่งเขาครับก็มีการอัปเดตนะว่าตัวของเกมครับ Roblox High School ครับ เวอร์ชันเก่านะครับ หรือที่มีชื่อว่า Roblox High School Legacy เนี่ยครับ จะเปิดครับให้ทุกคนนะครับ กลับไปเล่นได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปิดไปครับ ประมาณหลายเดือนครับ โอ้โห หลายคนน่าจะดีใจมาก คือมันเป็นเกม Roblox High School ที่ไม่มีการใส่มินิเกมอะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ Roleplay หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือสมัยเนี้ยไอ้เกมตระกูล Roleplay โรงเรียนเนี่ยครับ มันไม่ค่อยมีในเกม Roblox กันนะ มีน้อยมาก คือส่วนใหญ่ก็เลิกอัปเดตไปครับ ที่มันจะใกล้เคียงก็ Royale High ครับ ที่เป็นแนวนางฟ้า แต่ว่าพวกแนวแบบว่าเสมือนจริงเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะครับ ส่วนใหญ่ก็เลิกทำหมด ซึ่งเกมนี้ก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะ หลังจากที่ Roblox แกเพิ่งจัด Roblox Classic ไปด้วย อันนี้เป็นข่าวหนึ่งที่ โอ้โห ผมเชื่อว่าแฟนเกมนี้ครับ น่าจะดีใจพอสมควรนะ มาที่ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับ เกี่ยวข้องกับการแบนครับ เอ พี ไอ ครับ หรือว่ารหัสไก่ครับในเกม Roblox อย่าสับสนกันนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ ผมก็ทำคลิปเรื่องนี้ไปนะ แต่ว่าไอ้ปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแบนในเกมนะครับ แต่ว่าเป็นการที่เป็นกฎของเกม Roblox ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งเอาจริงๆคือไอ้กฎนั้นน่ะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครโดนแบนให้เขาไก่กัน มันมีน้อยมากนะ แต่ว่าตัวของระบบใหม่นี้ครับ จะเป็นการแบนครับภายในเกมต่างๆ เป็นตัวของโค้ดหรือเป็นฟีเจอร์ครับที่คนสร้างเกมครับเอาไปใช้กันได้ คือไอ้เรื่องนี้ผมเชื่อว่าคนสร้างเกมหลายคนครับโหยหาพอสมควร เพราะเกมที่มีปัญหาเนี้ยพวกแบบว่า account ไก่นะครับ บุกในเกมเยอะเนี่ยมีเยอะมากอย่างเช่น Arsenal เป็นเกมนึงที่มีระบบการแบน player ใหม่นะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมครับไม่มีระบบการแบน account รองครับ ซึ่งคนสร้างเกมแกก็ต้องจำใจนะครับ ใช้ระบบนี้ในการกรองผู้เล่นเกมนะ หรือแม้แต่เกมอย่าง Blox fruit ครับ ที่เป็นเกมนึงที่มีพวก account ไก่เยอะมาก คืออย่างที่เห็นว่ามีร้านขายไก่ตันนะครับ มากพอสมควร บางร้านก็ใช้โปรครับ เออ ซึ่งมันไม่ควรใช้โปรนะครับภายในเกมนะครับ ใน Roblox เนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนสร้างเกมเนี่ยครับ ผมมั่นใจว่าเขาเนี่ยไม่ชอบแน่ๆ ซึ่งการขายไก่ตันบางร้านนะครับ อาจจะขายยากขึ้นจากระบบฟีเจอร์นี่ครับที่ Roblox เนี่ยเพิ่มเข้ามา คือ Roblox แกก็เพิ่มเข้ามามันก็ดีอะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาครับไก่เขาไก่เยอะมาก ไม่ใช่แค่สองเกมนี้นะ มีหลายเกมครับที่บางทีบางเกมเนี่ยมันเจอบอทบุก อย่างเช่นกรณีที่ผมเคยเจอในเกมอย่าง Silent Assassin เนี่ยเกมของตัวคนสร้างเกม Epic อะครับ ซึ่งในเกมเนี้ยก็มีปัญหานะครับที่โดนไอ้เขาไก่ครับบุกภายในเกมไปปั่นในเกมนะครับไปแฮ็กเกมด้วย ซึ่งปัญหาแบบนี้ครับจะแก้ไขได้ครับจากระบบตัวนี้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเกม Roblox ก็น่าจะดีขึ้นนะครับกับตัวของอัปเดตตัวแบน เอ พี ไอ นี้นะ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox ในวันนี้ครับ คุณผู้ชมชื่นชอบอันไหนก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม